เวลาเราเตรียมดินเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคอยู่ว่า คือเราต้องขุดหลุมเนี่ย กว้างเนาะห้าสิบ คูณห้าสิบใช่ไหมอ่าตามสูตรเลยแต่ว่าทีนี้ การที่มัน ทีนี้ที่มันแตกต่างนะครับ ที่ผมทำก็คือผมจะ ทำการเนี่ย มาใส่น้ำลงไปในหลุมเนี่ย นะครับสามวันเลยนะครับ เช้าเย็นนะครับพอใส่เช้าเย็นแห้งเย็นก็มาเติมอีกนะครับวันต่อมา มันแห้งใส่อีกนะครับสามวันเพื่อที่จะให้ในหลุมอ่ะ นะครับให้น้ำมันซึมด้านล่างนะเต็มเลยการผสมดินผสมยังไงนะครับคือ เวลาเราจะปลูกให้มันโตเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การผสมดินเลยนะ นะครับเตรียมดินยังไงแล้วก็ดูดินนะครับ มันจะ ดินที่สวนผมนะมันจะเป็นดินแบบนี้เลยนะ ดินทราย ล้วนๆเลยแล้วก็จะแห้งแบบนี้ นะครับแห้ง อืมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าสังเกตนะ ตอนเนี้ย ยังเป็นเดือนเมษายนเลยนะครับ <laughs> แล้วทำไมผมปลูกต้นไม้ลงไปแล้ว นะครับ อืมผมเริ่มปลูกต้นไม้แล้วนะ ปลูกปลูกแต่เมษาเลย ครับเหตุผลก็เพราะว่า ไอ้ที่ผมปลูกเนี่ย นะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงปิดเทอมนะครับแล้วผมมีเวลาดูแลนะครับเหตุผลข้อแรกเลย เหตุผลข้อที่สองก็คือนะครับ ถ้าเราปลูกเมษาเนี่ย มันจะมีข้อดีอยู่นะครับก็คือว่า ต้นไม้เนี่ยเรามีเวลาดูแลก็จะไปจบที่พฤษภาใช่ไหมพอพฤษภาต้นไม้จะเริ่มตั้งตัวได้นะครับ มิถุนาฝนเริ่มตกนะครับต้นไม้ก็ไม่ค่อยดูต้องดูแลละอีกสองเดือนนะครับ อ่าต้นไม้ก็จะโตไปเลยนะครับสำหรับ สำหรับวงเล็บว่า <laughs> สำหรับการปลูกของผมนะที่แถวแถวอีสานเนี่ยนะครับจะเป็นวัฏจักรนี้แล้วก็ดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไปปลูกในฤดูฝนนะครับไอ้หญ้าเนี่ยจะสูงนะครับพอหญ้าสูงแล้วเนี่ยมันจะท่วมต้นไม้นะครับทำให้ต้นไม้นี่โตไม่ทัน หญ้านะครับเสร็จปุ๊บมันก็แข่งกันโตใช่ไหมไอ้ตัวมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับมีสามเดือนที่ฝนฝนจะเริ่มตกเนี่ยมันก็แข่งกันโตนะครับแต่ แต่ทีนี้หญ้ามันก็แข่งกันด้วยนะครับทำให้ต้นไม้นะมัน มันโตไม่เต็มที่นะครับ แต่ถ้าเราปลูกเมษานะครับดูแลจนถึงพฤษภา ต้นไม้ตั้งตัวได้ติดแล้วทีนี้พอมิถุนากรกฎาสิงหาฝนมาเนี่ยไอ้ต้นไม้ที่เราประคบประหงมดูแลไปเนี่ย มันจะโตเต็มที่เลย นะครับมันจะได้ ไม่ต้องแข่งกับหญ้านะครับคือมันชนะหญ้าไปแล้วประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับต้นไผ่นะครับต้นไผ่เนี่ย นะครับถ้าเราไปปลูกในช่วงที่ ฝนมันมาแล้วเนี่ย นะครับ มันจะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือตัว ตัวหน่อที่มันจะงอกออกมานะครับอ่าที่มันจะ งอกออกมาเนี่ยนะครับ บางครั้งถ้าเราดูแลไม่ดีฝนทิ้งช่วงในภาคอีสานเนี่ยมันไม่ใช่ตกที่ทั้งเดือนนะในมิถุนาเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทิ้งช่วงไปสิบห้าวันเนี่ยจังหวะที่ทิ้งช่วงนะ มันจะทำให้ต้นไม้เราเหี่ยวแล้วก็ล้างได้นะครับแต่ถ้าเราปลูกตั้งแต่เมษานะครับแล้วดูแลดีๆนะครับถ้าสังเกตนะ ตัวไผ่เนี่ย จะเริ่ม งอกแล้วนะครับจะเริ่มงอกหน่อแล้วทีนี้ พอเริ่มงอกหน่อใหม่ขึ้นมาปุ๊บเราดูแลจนถึงพฤษภามันแข็งแรงใช่ไหมครับ ต้นเนี่ยจะไม่มีปัญหานะครับมันจะไม่ล้าง นะครับอ่ามันจะไม่ล้างพอพอฝนตกมามันก็จะ โตได้เต็มที่เลยนะครับ นี่คือข้อดีของ เวลาที่เราปลูกต้นไม้ในช่วงเมษายนนะครับ แล้วก็แต่แต่มีข้อแม้นะว่าเราต้องเตรียมดินอะไรให้มัน มันดีนะครับอันเนี้ย ดินที่ปลูกเนี่ยผมใช้เวลาเตรียมประมาณ น่าจะ ห้าวันเลยนะครับกว่าที่ผมจะเอาต้นไม้ต้นนี้มาลงนะ อ่า เวลาเวลาเราเตรียมดินเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคอยู่ว่า คือเราต้องขุดหลุมเนี่ย กว้างเนาะห้าสิบ คูณห้าสิบใช่ไหมอ่าตามสูตรเลยแต่ว่าทีนี้ การที่มัน ทีนี้ที่มันแตกต่างนะครับ ที่ผมทำก็คือผมจะ ทำการเนี่ย หมักใส่น้ำลงไปในหลุมเนี่ย นะครับสามวันเลยนะครับ เช้าเย็นนะครับพอใส่เช้าเย็นแห้งเย็นก็มาเติมอีกนะครับวันต่อมา มันแห้งใส่อีกนะครับสามวันเพื่อที่จะให้ในหลุมอ่ะ นะครับให้น้ำมันซึมด้านล่างนะเต็มเลย นะครับเสร็จปุ๊บผมถึงจะนำดินปลูกมานะครับ นำดินปลูกมาปุ๊บ นะครับเอามาผสมนะครับเสร็จปุ๊บปล่อยน้ำเข้าไปอีก ปล่อยน้ำเข้าไปอีกแล้วก็ ให้น้ำซึมเข้าไปในดินปลูกแล้วก็ทิ้งไว้อีกหนึ่งวันนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ทำให้กระบวนการการหมัก พวกสารต่างๆที่อยู่ในดินปลูกเนี่ยนะครับ มันแบบเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับแล้วก็มันจะทำให้ตัวดินปลูกเนี่ยมันไม่ร้อนนะครับ คือ ไม่ถ้าไม่งั้นอ่ะมันจะพอมันร้อนแล้วเกิดอะไรขึ้นพอเราต้นไม้ไปลงนะครับต้นไม้จะช็อกนะครับพอมันช็อกมันก็ล้างนะครับอ่ามันจะโต โตขึ้นมาแบบต่อเนื่องไม่ได้ทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเราหมักดินปลูกเอาไว้โดยเติมน้ำเข้าไปเนี่ยสองวันนะครับ มันจะทำให้ ตัวดินปลูกเนี่ยมันเย็นนะครับพอดินปลูกมันเย็นเกิดอะไรขึ้นครับอ่าพอมันเย็นพอเอาต้นไม้มาลงต้นไม้ก็สามารถเอาอาหารจากนั้นไปใช้ได้เลยนะครับมันก็จะโตขึ้นมาต่อเนื่องเลยนะครับนี่คือเทคนิคนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวตัวน้ำที่เรา ที่เราไอ้ทำให้มันซึมเข้าไปในดินใช่ไหมตั้งสามวันอ่ะมันจะ มันจะช่วยเก็บความชื้นไว้ในนั้นได้นะครับในในสองเดือนคือเดือนเมษากับพฤษภาที่ที่ผมว่านะครับอ่า มันก็เลยแบบ ต้นไม้มันก็เลยไม่มีปัญหาในช่วงที่ผมปลูกในในฤดูแล้งนะครับอืม อันนี้ก็ก็เป็นเทคนิคนะที่จะเอามาใช้ที่ทำให้ไอ้ผมปลูกเนี่ย นะครับทำไมผมปลูกต้นไม้แล้วทำไมมันถึงรอดนะครับในช่วงฤดูแล้งนะครับแล้วก็ทำไม บางครั้งเนี่ยเดือนสองเดือนผมมารดน้ำครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับทำไมต้นไม้ผมมันมันถึงรอดมาถึงตอนนี้ได้ นะครับก็ นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ